สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันนางสาววิลาวันเพ็งน้ำคำ
กระผมนายภูริทัศน์คำศิริรักษ์นิสิตชั้นปีที่ 2 สาขาวิชาภาษาไทย ผู้ดำเนินรายการ
ครูไทยให้ School วันนี้พวกเรานิสิตชั้นปีที่
ครูไทยให้ School
2 สาขาวิชาภาษาไทย คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม จะมาจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในโครงการ การจัดการสภาพแวดล้อมและบรรยากาศการเรียนรู้ ณ โรงเรียนบ้านคันธา ตำบลคันธราราช อำเภอกันทราวิชัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ
และพวกเราทั้ง 56 คนจะจัดกิจกรรมกันอย่างไรไปติดตามชมกันเลยครับ
โรงเรียนบ้านคันธา ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลคันธาราษฎร์ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขต 1 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 43 คน แบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาลจำนวน 10 คน และระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 33 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 6 คน
โรงเรียนบ้านคันธาปัจจุบันนะคะมีปัญหาการจัดสภาพแวดล้อมทางการเรียนรู้เป็นอย่างมากเลยค่ะเพราะว่า โรงเรียนนี้ขาดแคลนบุคลากรนะคะที่จะมาปรับปรุงขณะนี้โรงเรียนนั้นมีครู3คน มีนักการภารโรง1คนธุรการ1คนแล้วก็ครูอัตราจ้าง1คนค่ะจึงเป็นปัญหามากเวลาหน้าฝนนะคะหน้าฝนนี้ก็จะมีหญ้าขึ้นบริเวณสนามอย่างนี้ก็จะทำให้สภาพแวดล้อมนี้จะต้องมีการปรับปรุงอย่างมากแล้วก็อีกอย่าง น้ำฝนนี้ก็จะเข้าห้องเรียน ห้องอนุบาลห้องสมุดอย่างนี้นะคะก็ทำให้เกิดปัญหาในการจัดสภาพแวดล้อมทางการเรียนรู้การปรับปรุงห้องเรียนก็เหมือนกันค่ะขาดงบประมาณค่ะขาดงบประมาณมาก เช่นห้องสมุดอย่างนี้ก็ไม่ได้ปรับปรุงหรือบริเวณสนามอาคารต่างๆอย่างนี้นะคะอันนี้คือปัญหาค่ะ จุดที่จะต้องการความช่วยเหลือนะคะที่จะให้ความช่วยเหลือโรงเรียนก็คือปรับสภาพแวดล้อมเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้อันดับแรกก็คือห้องสมุดค่ะห้องสมุดนั้นอยากจะมีหนังสือดีๆหนังสือใหม่ๆอย่างเช่นหนังสือการ์ตูนหนังสือนิทานพวกนี้มีปกสวยๆเล่มใหม่ๆมาให้เด็กได้ดูห้องสมุดอยากจะให้เป็นห้องสมุดมีชีวิตค่ะห้องสมุดมีชีวิตก็คือถ้าเด็กเข้าไปแล้วก็เหมือนกับมีคนมาพูดมาคุยด้วยมองไปทางไหนก็ให้มีสาระความรู้ โดยที่ยังไม่ได้เปิดหนังสือนะคะอันดับต่อมาก็คืออยากจะมี เครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะเครื่องคอมพิวเตอร์มาใช้ในห้องสมุด คือถ้าเด็กเข้าไปแล้วสามารถที่จะสืบค้นข้อมูล ต่างๆ นอกจากเปิดหนังสือแล้วก็อาจจะสืบค้นข้อมูลทางคอมพิวเตอร์หรือทางอินเทอร์เน็ตแบบนี้นะคะ จะดีมากบริเวณสนามอาคารต่างๆใต้ถุนอาคาร ก็คืออยากจะให้ทำคู่กับสภาพแวดล้อมนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่โรงเรียนต้องการ
ครับผมและสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์บุภาทุนเรืองเป็นอย่างสูงนะครับ ขอขอบคุณครับ การจัดการสภาพแวดล้อม บรรยากาศการเรียนรู้นั้น ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการพัฒนาการด้านความคิดของเด็กในวัยเรียน โดยเฉพาะเด็กประถมศึกษา พวกเราเล็งเห็นถึงความสำคัญในจุดนี้ จึงได้จัดทำการดำเนินโครงการในวันที่ 5 และ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2562 ครับ
โดยในวันแรกนะคะ เราได้มีการเตรียมความพร้อมโดยการทำความสะอาดบริเวณต่างๆ ในโรงเรียนค่ะ เพื่อให้เกิดความเหมาะสมในการจัดการสภาพแวดล้อมในวันต่อไป
หลังจากการปฏิบัติงานในวันแรก ซึ่งเป็นการปฏิบัติงานตามขั้นตอนที่เราได้วางแผนไว้ตั้งแต่ตอนแรก ต่อไปจะเป็นการปฏิบัติงานในวันที่ 2 ซึ่งจะเป็นการลงมือปฏิบัติจริง ตามสายงานและตามสถานที่ในโรงเรียนครับ
ซึ่งเราได้แบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 สายงานนะคะ ได้แก่สายงานถนนสู่ฝัน อนันต์คัมภีร์และเปรมปรีประชาสัมพันธ์ ซึ่งแต่ละสายงานจะดำเนินกิจกรรมอย่างไรนั้น เชิญติดตามรับชมไปพร้อมกับพิธีกรภาคสนาม
ได้เลยครับ
ได้เลยค่ะ
ถนนสู่ฝัน
อนันต์คัมภีร์
เปรมปรีประชาสัมพันธ์ สวัสดีค่ะ พวกเราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามในวันนี้
ค่ะ ดิฉันนะคะสุธาค่ะ
ดิฉันติ๊กกี้ค่ะ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ที่เราได้ทำทั้งหมด 3 กิจกรรมนะคะ มีอะไรกันบ้าง เรามารับชมและรับฟังพร้อมกันเลยค่ะ มาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลุกขึ้นตรงนี้หน่อยค่ะ ที่นี่สายงานถนนสู่ฝันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสายงาน BBL นั่นเองนะครับ
สำหรับสายงานถนนสู่ฝันมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
สายงานถนน BBL หรรษานะครับ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Brain Based Learning ซึ่งเป็นการทำสื่อการเรียนรู้บนท้องถนนที่ตกแต่งด้วยสีสันต่างๆ โดยผมเองจะแบ่งออกเป็น 3 กิจกรรมนะครับ โดยกิจกรรมแรกนั่นก็คือกิจกรรมรังผึ้ง ABC จนถึง Z ให้ผู้เรียนฝึกอ่านตัวอักษรตามรูปแบบแถบอักษรอังกฤษพิมพ์เล็ก ส่วนกิจกรรมที่2นะครับนั่นก็คือกิจกรรมมังกรตัวเลขตั้งแต่เลข 1 ถึงเลข 9 เป็นกิจกรรมที่ฝึกนับเลขโดยเป็นเลขไทยตั้งแต่เลข 1 ถึงเลข 9 และกิจกรรมสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือกิจกรรมรถไฟเจ้าหญิงกับวันทั้ง 7 เป็นกิจกรรมที่ให้คำศัพท์ภาษาอังกฤษวันใน 1 สัปดาห์พร้อมคำแปล
ต่อไปเราไปสายงานต่อไปเลยกันเลยนะคะ
สายงานไหนดีคะ
ไปสายงานอนันต์คัมภีร์กันค่ะ
ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สายงานอนันต์คัมภีร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สำหรับสายงานอนันต์คัมภีร์คืออะไรคะ
ครับสายงานอนันต์คัมภีร์นะครับ โดยตอนที่พวกเรามาเจอช่วงแรกนะครับ ปัญหาของห้องสมุดก็คือปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมครับ แล้วก็ห้องสมุดถูกปิดการใช้งานมาเป็นระยะเวลานานครับพวกเราก็เลยได้รื้อหนังสือออกมาใหม่ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ แล้วก็จัดหนังสือให้มันเป็นหมวดหมู่มากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็มีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายในห้องสมุดครับ ก็คือทาสี แล้วก็จัดโซนอ่านหนังสือครับ แล้วก็ในส่วนของห้องสมุดนะครับ ได้มีการจัดโครงการหนังสือเพื่อน้องนะครับ โดยชั้นปีที่ 2 สาขาวิชาภาษาไทยครับ เพื่อนำหนังสือที่ไม่ใช้งานแล้ว หรือว่าเป็นหนังสือมือสองนะครับ ไปบริจาคให้กับโรงเรียนครับ
คุณจิกกี้คะ ตอนนี้เรามาถึงสายงานอะไรกันแล้วคะ
สายงานนี้ก็คือสายงานเปรมปรีประชาสัมพันธ์ค่ะ สายงานเปรมปรีประชาสัมพันธ์จะคืออะไร ต้องตามเราไปดูค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สายงานเปรมปรีประชาสัมพันธ์ใช่ไหมคะ
เปรมปรีประชาสัมพันธ์คืออะไรคะ
สำหรับสายงานเปรมปรีประชาสัมพันธ์ของเรานะคะ เราก็ได้มีการจัดทำป้ายนิเทศ ให้ความรู้กับน้องๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ โดยผนังที่เห็นนี้นะคะ เราก็ได้มีการจัดทำทาสีใหม่เพื่อให้เกิดความสนใจ สีสันน่ารักสดใสมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ บริเวณรอบนอกไม่ว่าจะเป็นเสาหรือคานนะคะ เราก็มีการติดภาพความรู้อย่างเช่นสำนวนไทย หรือว่าสัตว์ป่าสงวนเป็นต้นค่ะ โดยสายงานของเรานะคะ เพื่อนๆก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี แล้วก็ตั้งใจทำกันมากๆเลยค่ะ
ดิฉันธนาวุฒิดาแก้ว
ดิฉันสุทศบุญเจริญ
รายงาน
การจัดกิจกรรมทั้ง 3 สายงานของเรานั้น ได้มีการนำหลักของการเรียนรู้ นั่นก็คือหลัก 3R8C ซึ่งใช้ในการพัฒนาผู้เรียนในยุคศตวรรษที่ 21 มาใช้ครับ โดยสายงานแรกสายงานถนนสู่ฝัน มีการนำมาใช้ดังต่อไปนี้ครับ
สายงานอนันต์คัมภีร์มีหลักการที่นำมาใช้ดังนี้ค่ะ สายงานเปรมปรีประชาสัมพันธ์ มีการนำหลักการมาใช้ดังนี้ค่ะ
การจัดการศึกษามิใช่เพียงการจัดการเฉพาะเรื่องวิชาการเพียงเท่านั้น แต่จะต้องจัดการในเรื่องของสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน เพราะว่าสิ่งแวดล้อมนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเช่นกันครับ
ดังนั้น การจัดการศึกษาที่ดี จึงต้องมีการพัฒนาด้านวิชาการ ควบคู่กับการพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ
สำหรับวันนี้รายการครูไทยให้ School ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ
แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ